ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ให้เสียงภาคไทยโดย <laughs> ฉันตบยุงตายไปแล้ว ผู้อำนวยการยุน สีหน้าดูไม่ดีเลยนะคะ เออคุณคุณมาเหรอ เฮ้ย หลังจากที่เกิดเหตุฉุกเฉินคราวนั้น ผมยังไม่ได้หยุดทำงานเลยเนี่ย คราวนี้มอร์เฟียสโกรธจริงๆแล้ว ทีมปฏิบัติการจึงต้องเฝ้าจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสินะคะ แต่ไม่คิดว่าหัวหน้าทีมปฏิบัติการอย่างคุณจะต้องมาลงมือเองแบบนี้ มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดสถานการณ์ใหญ่ที่พวกเขาไม่สามารถตัดสินใจได้เอง ผมจึงต้องเตรียมตัวพร้อมอยู่เสมอ สิ่งเดียวที่ช่วยให้อุ่นใจคือการมีคุณอยู่ในเรือลำเดียวกันนี่แหละ อ๋อ <laughs> ฉันค่อนข้างจะแน่ใจนะ ว่าแม้แต่แผนกรักษาความปลอดภัยเองก็กำลังอยู่ในภาวะฉุกเฉิน นี่ ประธานเอมี่ คุณไม่ได้อยู่บริษัทเดียวกับผมอยู่กันเหรอ ทำไมถึงยังยิ้มได้ล่ะ ค่ะค่ะขอโทษค่ะ ใจเย็นๆนะ เนลสัน เอาไม่รู้ว่าเป็นใครที่ชื่อเนลสันนะครับทุกคนพูดแทรกขึ้นมา เอ็น พี ซี พิเศษมักจะเป็นตัวตนที่สำคัญในโลกของซาทิสฟาย การจะรักษาสิทธิ์หรือหน้าที่ของตัวเอง พวกเขาจำเป็นจะต้องมีพลังและอำนาจเอาไว้ในมือ เหตุผลที่พลังก็พลังนี่คือพลังรวมนะครับ หมายถึงพวกเลเวลค่าสถานะหรือว่าอ่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอะตำแหน่งในตำแหน่งของที่อยู่ในโลกซาทิสฟายนะครับ พวกนั้น เหตุผลที่พลังของ เอ็น พี ซี พิเศษต้องอ้างอิงมาจากการเติบโตโดยเฉลี่ยของผู้เล่น ทั้งหมดก็เพื่อปกป้องเค้าโครงของโลกซาทิสฟายเอาไว้ ไม่ผิดนักหากจะกล่าวว่านั่นคือกลไกในการรักษาสมดุลของมอร์เฟียส และกลไกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมอร์เฟียสมาโดยตลอดนั่นก็คือ สงครามระหว่างมนุษย์และอสูร สำหรับ เอส เอ Group นี่ถือเป็นเหตุฉุกเฉินอย่างแท้จริง ทั่วทั้งโลกอาจจะประณาม เอส เอ Group ว่าเป็นบริษัทโหดร้ายที่ชอบทรมานผู้เล่น โดยอ้างว่าทำไปเพื่อความสมดุล แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เอส เอ Group คือหนึ่งในบริษัทใหญ่ที่เป็นมิตรกับผู้เล่นเป็นอย่างมาก อาจจะมากที่สุดในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมเกมแล้วก็เป็นได้ ชื่อของเกมซาทิสฟายนั้นหมายถึง เราต้องการสร้างความพึงพอใจให้กับความคาดหวังและความฝันของผู้คน ประธานลิมชอนโฮต้องการจะให้ผู้เล่นทุกๆคนมีความสุข หากว่าจะยกตัวอย่างให้สุดโต่งแล้วล่ะก็ ซาทิสฟายสามารถจะทำให้ผู้พิการในโลกความเป็นจริง ถูกเติมเต็มความฝันที่จะวิ่งหรือโบยบินไปบนฟากฟ้า ให้คล้ายกับเรื่องอาร์คนะทุกคน ซึ่งแน่นอนเหล่าผู้บริหารไม่ได้ใจกว้างเหมือนกันกับลิมชอนโฮ คนเหล่านี้ต่างก็เป็นนักธุรกิจ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ยังคงเป็น ก็ยังคงปรารถนาที่จะให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความสุขภายในเกมซาทิสฟาย ต้องการจะให้ผู้คนดื่มด่ำไปกับซาทิสฟาย สร้างเนื้อหาของตัวเองขึ้น และทำให้ซาทิสฟายเป็นโลกอีกใบที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว สงครามระหว่างมนุษย์กับอสูรมันคืออะไรล่ะ ในสายตาของพวกเขาแล้ว สงครามนี้คือประตูที่จะนำไปสู่วันสิ้นโลก มันเป็นเหตุการณ์ที่จะลดอายุขัยของซาทิสฟายลงไปอย่างมาก โลกที่ทุกๆคนสามารถมีความสุขกับมันจะกลับกลายเป็นโลกของผู้ที่ถูกเลือกเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้น เอาล่ะ เริ่มกันเลย บรรยากาศโกลาหลเล็กๆภายในห้องประชุมคณะกรรมการถึงคราวต้องสงบลงอย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเพราะว่าประธานลิมชอนโฮเดินเข้ามาแล้ว สีหน้าของตัวเขาอิดโรยเหมือนเหมือนเช่นเคย ในวินาทีที่นั่งลงไป บนจอภาพทำการเล่นวิดีโอทันที มันเป็นบันทึกวิดีโอของเมื่อหนึ่งเดือนก่อนในโลกความเป็นจริง โดยที่เซพาเดียและแอกนัทกำลังวางแผนสร้างสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรขึ้น ถึงแม้จะตัดมาแต่เพียงจุดสำคัญ แต่ความยาวของวิดีโอก็ยังจัดว่าค่อนข้างนานอยู่ดี มันเป็นช่วงเวลาที่พวกมันเข้าไปคุยกับอสูรดาบเซปาและราชันวิญญาณคามิคิน เพื่อทำการก่อสงครามกับมนุษย์ขึ้น แอกนัทตายไปแล้วหลายครั้งก่อนที่จะถูกเซปายอมรับ หลังจากที่เซปาและคามิคินยอมเข้าร่วม เหล่าอสูรจำนวนมากมายก็เริ่มมารวมตัว จอมอสูรลำดับหนึ่งบาเอลเฝ้ามองจากวงนอกเหมือนกับว่าไม่ใช่กงการอะไรของตัวมัน เช่นเช่นเดียวกันกับอโมแรก จอมอสูรที่มีอำนาจด้อยกว่าบาเอลแทบจะทุกๆด้าน ฉากหลักที่เป็นนรกถูกฉายผ่านไปอย่างรวดเร็ว อสูรจำนวนมากเองก็มีความฝันที่จะรุกรานโลกมนุษย์ พวกมันจึงให้ความร่วมมืออย่างโดยดี สำหรับประธานลิมชอนโฮและเหล่าคณะกรรมการที่หวังจะให้ซาทิสฟายเป็นโลกที่ถูกสร้างโดยผู้เล่น สถานการณ์แบบนี้เรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าขายไม่ออกได้เลย แต่แล้วพวกเขาจะทำอะไรได้กันล่ะ เนื่องจากว่ามอร์เฟียสไม่ต้องการที่จะให้กริดคุกคามโครงสร้างของโลกซาทิสฟายเร็วจนเกินไปนัก มอร์เฟียสจึงได้สร้างเหตุการณ์แบบนี้เอาไว้เพื่อยื้อเวลาให้ฝ่ายอื่นเตรียมพร้อมรับมือได้ทัน มอร์เฟียสได้ยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าฝ่ายนรกจะต้องดำรงอยู่อย่างมั่นคงไปอีกอย่างน้อยก็ยี่สิบปี เดิมทีจากการคำนวณเบื้องต้นแล้ว กว่าที่ผู้เล่นจะสามารถทำลายนรกและเริ่มเข้าลุกลานสวรรค์ อย่างน้อยๆก็ต้องก้าวไปถึงการเลื่อนระดับคลาสที่ห้าให้ได้ซะก่อน แต่ว่าในปัจจุบันกริดกับกิลโอเวอร์เกียร์ได้เผยเห็นถึงความเป็นไปได้ที่นรกจะถูกทำลายลง ถึงแม้โอกาสจะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่มอร์เฟียสก็ไม่ต้องการจะประเมินตัวแปรที่เกิดจากกริดต่ำจนเกินไปเหมือนกับเมื่อครั้งอดีต ความหวาดระแวงดังกล่าวนั้นก่อให้เกิดมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรขึ้นมา มอร์เฟียสไม่ได้ต้องการที่จะให้กริดกวาดล้างนรกด้วยพลังของนักล่าอสูรยูรา จึงได้ทำการย้ายสมรภูมิไปยังโลกของมนุษย์แทน มันตรงกันข้ามกับการปล่อยให้กริดและพวกพ้องบุกลงไปทำลายนรก มอร์เฟียสนั้นมันต้องการที่จะให้โลกกลึงกลางที่เป็นพื้นฐานของกริดกับกิลโอเวอร์เกียร์ถูกทำลายไปพร้อมๆกับตัดกำลังของเผ่ามนุษย์ออกไป นั่นคือวิธีการที่มอร์เฟียสเชื่อ เชื่อว่านรกจะถูกยืดระยะเวลาการถูกทำลายออกไปได้อีก ยี่สิบ ปี มีการประเมินเอาไว้ว่าสิ่งนี้จะดีที่สุดในระยะยาว มีมีสัตว์อสูรและอสูรหลากหลายชนิดที่ผู้เล่นสามารถรับมือได้ไหว ในมหาสงครามครั้งนี้อาจจะมีมนุษย์จำนวนไม่น้อยที่พัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด แต่ก็ยังเร็วเกินไป ถ้าหากจะให้พูดถึงแอสการ์ด ถูกต้อง หากว่าเป็นเนื้อหาในส่วนของแอสการ์ดศัตรูส่วนใหญ่ของผู้เล่นจะเป็นเทวทูตและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะมองมุมไหน ผู้เล่นในปัจจุบันก็ยังไม่อาจจะรับมือกับตรีเอกานุภาพได้ ไม่มีสิ่งใดรับประกันได้ ถ้าผู้เล่นสวมใส่อาวุธที่กริดสร้างขึ้น เรื่องราวอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ กริดแทบจะไม่ปล่อยอาวุธออกสู่ภายนอกนะ มอร์เฟียสควรประเมินค่าเฉลี่ยของผู้เล่นด้วยหลักการนี้สิ ถ้าเกิดว่ากองทัพอสูรขึ้นมาต่อสู้บนโลกกึ่งกลาง พวกเขาจะไม่เสียเปรียบเอาหรอกหรือไงนะ แต่ถ้ากริดกับพวกพ้องสามารถต้านทานไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นจะไม่เท่ากับทำให้อายุขัยของนรกสั้นลงไปยิ่งกว่าเดิมงั้นเหรอ ไม่หรอก หากข่วงนรกนั้นถูกทำลาย โลกทั้งสองฝ่ายจะประสานเข้าด้วยกันบางส่วน และผลข้างเคียงที่อสูรจะได้รับบนโลกมนุษย์จะลดลงไป จริงอยู่ จากโครงสร้างปัจจุบันของนรก มีโอกาสที่จอมอสูรจะต่อสู้กันเองในระหว่างทางด้วย แต่ถ้าหากว่าคามิคินคอยนำกองทัพเอง เรื่องแบบนั้นก็ยากที่มันจะเกิดขึ้นมา หืม นี่คุณกำลังหมายถึงเจ็ดวิญญาณของอดีตตำนานในนรกนั้นอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวทุกคน มันมีอดีตตำนานในนรกด้วยเหรอ อ่ะ ไปเริ่มกันใหม่ ผมพูดผิด หืม คุณกำลังหมายถึงเจ็ดวิญญาณของอดีตตำนานในนรกอย่างนั้นเหรอ ถ้าคามิคินได้รับสิทธิ์ให้ใช้งานวิญญาณเหล่านั้น กองทัพนรกก็จะมีขุนพลระดับจอมอสูรเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดเลยไม่ใช่หรือไง แล้วผู้เล่นจะเอาอะไรไปรับมือได้ล่ะ ขอเรียนตามตรงเลยนะ นี่คือครั้งแรกที่ผมคิดว่ามอร์เฟียสประเมินผิดพลาดไปนะ ขณะที่เราคณะกรรมการกำลังกระวนกระวายกันอยู่ ภาพในวิดีโอได้เปลี่ยนจากนรกเป็นพื้นผิว ระบุให้ชัดเจนก็คือเป็นโลกอีกฟากหนึ่งมากกว่าพื้นผิว สุสานไร้ทายาท ก็เหมือนกับชื่อของมัน ที่นี่คือหลุมฝังศพที่ไม่มีใครดูแล เป็นเพราะทายาททั้งหมดถูกกำจัดทิ้ง ทว่าอาณาเขตของมันกลับกว้างขวางเมื่อเทียบกับบรรยากาศที่โดดเดี่ยว สุสานของ ปฐมกษัตริย์แห่งฉินอย่างนั้นเหรอ สีหน้าและแววตาที่แสนพึงพอใจของแอคนัทช่วยให้เข้าใจได้ว่าสุสานขนาดมหึมาบนจอภาพเป็นหลุมฝังศพของใคร ด้านในเป็นเขาวงกตอันกว้างใหญ่ราวกับว่ามันไร้ก้นบึ้ง แอคนัทเดินเตร็ดเตร่ภายในนั้นนานถึงหนึ่งสัปดาห์ ไม่มีกับดักหรือ monster ใดๆรออยู่ อันที่จริงตัวมันนั้นคิดว่าที่นี่ไม่น่าจะมีอะไรอยู่เลยด้วยซ้ำ การเดินเตร็ดเตร่อย่างไร้ซึ่งจุดหมายและไร้ผลลัพธ์เป็นระยะเวลานานไม่ใช่เรื่องที่จะทำใจได้ง่ายเลยสักนิด หากเปลี่ยนเป็นคนทั่วๆไปคงจะนึกถอนใจไปแล้วคนละสองสามครั้ง แต่ว่าแอกนัทยังคงมุ่งหน้าก้าวเดินต่อโดยไม่หยุดพัก แม้สุดท้ายมันจะเป็นทางตัน แอกนัทมันไม่ได้สั่นคลอน มันยอมย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ทางเข้าอย่างเยือกเย็น มันถูกขังไว้ในวงกตแห่งความโศกมาทั้งชีวิต แค่ติดอยู่ในวงกตของจริงสักหนึ่งสัปดาห์จะเป็นอะไรไปล่ะ ความแข็งแกร่งของจิตใจแอกนัทถูกผลักดันจนกระทั่งถึงขีดสุดด้วยชะตากรรมแห่งการหล่อหลอม สี่วันถัดมา ในที่สุดแอกนัทก็ได้พบกับถ้ำขนาดใหญ่ที่ว่างเปล่า ถ้าจะพูดว่าว่างเปล่า แต่ว่าถึงแม้จะพูดว่าว่างเปล่านะ ถึงแม้จะพูดว่ามันว่างเปล่า แต่ข้างในของมันกลับเต็มไปด้วยหลุมศพหลายร้อย ไม่มีสิ่งใดถูกฝังอยู่ใต้ป้ายหินเหล่านี้งั้นเหรอ แอกนัทเปิดใช้งานปลุกศพ ส่งผลทำให้โครงกระดูกนิรนามจำนวนมากมาย พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาบนพื้นดิน ทันใดนั้นสีหน้าของแอกนัทพลันแข็งทื่อ เนื่องจากโครงกระดูกสีขาวเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบริวารของใครสักคนอยู่ก่อนแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ก็แค่สู้และเอาชนะให้ได้ก็พอ ตัดฉากนะครับ ไม่รู้ว่าเจอกองทหารอะไรเข้ามาขึ้นมานะทุกคน กองทหารชนพื้นเมืองและกองทัพ undead กำลังเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด แม้คนตายและอัศวินของแอกนัทจะเป็นแนวหน้าในการปะทะ แต่สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ กองทัพชนพื้นเมืองที่รุกคืบเข้าหาอย่างแข็งแกร่ง ดูราวกับว่ามันเป็นภูเขาขนาดมหึมาที่กำลังเหยียบย่ำทหารโครงกระดูกจำนวนมากอย่างไร้ซึ่งความปราณีใดๆ เมื่อเทียบกับ undead ที่แอกนัทเคยพบในถ้ำแรกเมื่อราวสองสัปดาห์ที่แล้ว ชนพื้นเมืองของที่นี่แข็งแกร่งกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลย แต่อย่างนั้น แอกนัทยังคงดื้อรั้น แม้จะพ่ายแพ้และสูญเสียทรัพยากรไปมากมายตลอดตลอดเดี๋ยวทุกคน แม้ว่าจะพ่ายแพ้และสูญเสียทรัพยากรไปมากมายตลอดช่วงสองสัปดาห์ให้หลัง แต่ว่าแอกนัทก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเปิดศึกกับกองทัพชนพื้นเมืองอย่างไม่คิดย่อท้อ มันพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อค้นหาจุดอ่อนของชนพื้นเมือง ต้องขอขอบคุณโชคเล็กๆที่ช่วยทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นง่ายขึ้น หลังจากที่ผ่านไปราว ยี่สิบสี่ วัน ในที่สุดแล้ว แอกนัทก็ตีฝ่ากองทัพชนพื้นเมืองและเดินเข้าไปในห้องด้านหลังได้ บนใบหน้าที่มักจะไม่แสดงอารมณ์ ในยามนี้กำลังเผยรอยยิ้มเย็นๆออกมา เป็นความรู้สึกกลัว อารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักสำหรับตัวมัน ปัจจุบันกำลังพุ่งพล่านสุดขีด ต้องเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะในห้องเก็บศพถัดไป แทนที่จะเป็นวิญญาณไร้ผู้สืบทอดตามที่แอกนัทคาดหวังเอาไว้ ด้านในกลับยังคงเป็นกองทัพชนพื้นเมืองอีกกว่าหลายร้อยชีวิต แต่ว่าทั้งหมดนั้นอยู่บนหลังม้า แถมมันยังเป็นระดับขุนศึกอีกด้วย เมื่อแอกนัทค้นพบความเป็นจริงเกี่ยวกับสุสานแห่งนี้ มันได้แต่ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา มันตระหนักว่าความฝันที่จะได้ครอบครองวิญญาณไร้ผู้สืบทอดก่อนมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรจะปะทุขึ้น ไม่มีทางจะเป็นจริงได้ตั้งแต่ต้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง สามสิบสี่วันอันแสนมีค่าถูกผลาญไปอย่างสูญเปล่า ที่นี่คือฉากที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน หากไปถึงตัววิญญาณไร้ผู้สืบทอด แอกนัทอาจจะเกลี้ยกล่อมให้อีกฝ่ายมาเป็นพวกได้สำเร็จ หรือไม่ก็ใช้กำลังเข้าครอบครองมัน เหล่าผู้บริหารที่กำลังมองหน้าจออยู่ ถอนหายใจกันออกมาอย่างพร้อมเพรียง เฮ้ย อย่างน้อยสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรก็คงจะไม่จบลงเร็วนัก ต้องขอขอบคุณนะ เรื่องที่แอกนัทสืบค้นข้อมูลมาไม่ดี หลังจากได้ยินว่าวิญญาณไร้ผู้สืบทอดเป็น undead มันก็คิดจะฉวยโอกาสหลังจากนี้ แต่ว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด วิญญาณไร้ผู้สืบทอดคือหนึ่งในจุดสูงสุดของตำนานผู้ล่าเลย ลำพังแอกนัทยังไม่สามารถท้าทายผู้ล่าได้ในตอนนี้ แน่นอน เรื่องราวจะเปลี่ยนไปทันทีหากว่าเขาร่วมมือกับจอมอสูรน่ะ ร่วมมือกับจอมอสูรกันเหรอ เฮ้ย แค่คิดตามก็สยองแล้วนะ พวกเราไม่มีทางจะเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าหากแอกนัทมีทัศนคติแบบเดียวกันกับกริดมาตั้งแต่แรกนะ ถูกต้องแล้ว เขาคงจะฉวยโอกาสตีสนิทกับจอมอสูร และผู้ล่าทั้งหมดก็จะตกอยู่ในมือของเขา ถ้าเป็นกริดต้องทำสำเร็จแน่ รายชื่อผู้ส่งสารของกริดไม่ว่าจะดูกี่ทีก็น่าทึ่งมาก ไม่เพียงแต่จะมีตำนานปัจจุบันและอดีตตำนาน แต่ยังรวมไปถึงเทวทูตหนึ่งในเจ็ดนักบุญภัยพิบัติ และแฮชลิง อืม นั่นคือสาเหตุที่มอร์เฟียสหวาดระแวงและสร้างเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เอาเถอะ อย่างนั้นก็ได้รู้ว่าแผนการใหญ่ของแอกนัทล้มเหลว พวกเราสามารถมองไปยังประเด็นถัดไปได้เลย ถึงเวลาเข้าประเด็นหลักแล้ว พวกตนควรจะมองดูเฉยๆ หรือว่ายื่นมือเข้าแทรกแซงกันดี นี่คือทางแยกที่ เอส เอ Group จะต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ สายตาทุกๆคู่ของผู้บริหารหันไปทางลีมชอนโฮที่เอาแต่ปิดปากนั่งเงียบ ประธานใหญ่ครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนที่จะกล่าวพลางหรี่ตาลง ผมคิดว่าการช่วยเหลือผู้เล่นเป็นสิ่งที่ควรทำ แรกเริ่มเดิมทีกฎเหล็กของ เอส เอ Group คือการไม่แทรกแซงซาทิสฟายเป็นนโยบายที่ดำเนินการอย่างเคร่งครัดจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทว่าลิมชอนโฮตัดสินใจยกเว้นเป็นกรณีพิเศษก็ในครั้งนี้ หากว่าเกิดมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูร ผู้เล่นส่วนใหญ่จะสูญเสียบ้านและเมืองที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะบรรดาคลาสที่ไม่ใช่สายต่อสู้ คนเหล่านั้นไม่ได้มีพลังในการกำจัดกองทัพสัตว์อสูรและอสูรที่ถาโถมเข้ามาใส่ทวีป มีแนวโน้มอย่างชัดเจนแล้ว หลายคนจะตัดสินใจเลิกเล่นซาทิสฟายอย่างถาวร แต่ว่าแน่นอน ผมไม่ได้บอกให้พวกเราละเมิดกฎเหล็ก ประธานลิมชอนโฮพยายามรักษาความเยือกเย็นอย่างยากลำบาก ท้ายที่สุดแล้ว ตัวเขาได้ยอมกลืนน้ำลายตัวเอง และเลือกที่จะแทรกแซงซาทิสฟายเพื่อช่วยเหลือผู้เล่น ถึงจะไม่ได้กล่าวออกมาตรงๆ แต่ว่าเจตนารมณ์ของตัวเขาก็จะถูกถ่ายทอดไปยังคณะผู้บริหาร ประธานเอมี่สังเกตเห็นถึงความในที่แฝงมากับประโยคเมื่อกี้ คุณกำลังจะบอกว่าพวกเราควรประกาศต่อสาธารณะเกี่ยวกับสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรที่กำลังจะมาถึงงั้นเหรอ เดิมทีสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรที่เซปาเดียเป็นผู้จุดประเด็นขึ้น มันจะถูกเปิดฉากด้วยการโจมตีที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ว่าเมื่อถึงวันนั้นห้วงคุกนรกจะพังทลายอย่างกระทันหัน และกองทัพอสูรก็จะพลั่งพลูกันออกมาจากนรกราวกับมันไม่มีวันหมดวันสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรุงไททันที่สร้างขึ้นรอบๆห้วงคุกนรกจะถูกทำลายลงในชั่วข้ามคืน ศูนย์กลางของจักรวรรดิสหรันจะกลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ และมนุษยชาติก็จะถึงคราวเผชิญกับความสิ้นหวัง ต่อให้ท้ายที่สุด มนุษย์จะกลับกลายเป็นฝ่ายชนะสงครามในอีกหลายเดือนให้หลัง แต่อารยธรรมส่วนใหญ่ก็จะถูกทำลายลงไปอย่างราบคาบ ใช่แล้ว พวกเราจะไม่บอกว่าสงครามจะเริ่มที่ไหน และเมื่อไหร่ เป็นเพราะว่านั่นจะถือเป็นการแทรกแซงที่น่าเกลียดเกินไป และถ้าไตร่ตรองดูให้ดี การประกาศว่าจะมีมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ในท้ายที่สุดแล้ว ซาทิสฟายไปกลายกลายเป็นอุตสาหกรรมการบริหารประเภทหนึ่งไป หากว่ายกประเด็นข้อนี้มารองรับกับการกระทำ มอร์เฟียสก็ไม่อาจที่จะโต้แย้งได้ด้วยหลักตรรกะ ไม่กี่วันถัดมา เรื่องที่จะมีมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรก็ได้เกิดขึ้น มันกลับกลายเป็นการพาดหัวข่าวใหญ่ตามสื่อหลักทั่วทั้งโลก ผู้คนจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงกันบ้างล่ะ ค่อนข้างผิดคาด หลายคนนั้นชื่นชอบมัน ไม่มีใครคิดว่ากริดคือต้นตอของมหาสงครามเลย แต่เป็นการคาดเดาว่านี่คือเส้นเรื่องของซาทิสฟายที่มีการกำหนดจะถูกที่มีกำหนดการจะให้ถูกเปิดตัวไม่ช้าก็เร็วรออยู่แล้ว เมื่อมองเห็นว่ามันเป็นอีเวนต์หนึ่งของเกม หลายฝ่ายจึงต่างตื่นเต้นและเลือดลมสูบฉีด อ่าถ้ามีอสูรหรือว่าจอมอสูรคลานมาถึงตีนฉันนะ ฮ่าฮ่าพวกมันก็แค่ก้อน อี เอ็กซ์ พี เท่านั้นแหละวะ ไอ้จอมอสูรหน้าไหนก็เข้ามาเลย เลเวลเฉลี่ยของผู้เล่นสูงมากอยู่แล้วนะ ถูกต้อง ก็อดกิตอ่ะเพิ่งจะบุกถล่มนรกจนถึงกลุ่มที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบทุกคน ถึงกลุ่มที่ยี่สิบเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเอง พวกมันอาจจะเป็นจอมอสูรในนรก แต่ขึ้นมาบนพื้นผิว <laughs> พวกมันแค่เห็บหมานั่นแหละ พิจารณาจากมาตรฐานปัจจุบันของเผ่ามนุษย์ กิวขนาดเล็กถึงกลาง สามารถล่าจอมอสูรหลักสิบได้ตามลำพังเลย นี่มัน นี่มันต้องเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแน่ ตื่นเต้นชิบ นอนไม่หลับแล้ว จะกอบโกยได้เท่าไหร่กันนะ เออ การตอบสนองของผู้คนผิดไปจากที่คาดการณ์มากเลยนะ เฮ้ย ประธานดิมชอนโฮยังคงทำสีหน้าเคร่งขรึม ตัวเขาต้องการจะให้ผู้เล่นเตรียมพร้อมทำสงครามด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มี แต่ดูเหมือนกับจะผิดไปจากความตั้งใจอยู่พอสมควร ส่วนใหญ่นั้นตื่นเต้นและเฉลิมฉลองที่กำลังจะมีอีเวนต์เกิด การแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ได้ เสียงถอนหายใจดังระงมไปทั่วทั้งสำนักงาน เอส เอ Group ฮ่า